ในช่วงนี้ค่ะกับศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะการรำสวยๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะเขามีการจัดแสดงวิพิธทัศนาวิจิตรานาฏดุริยางคศิลป์แสดงผลงานของทางนักศึกษาค่ะ ที่โรงละครวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เขาได้มีการจัดแสดงวิพิธทัศนาวิจิตรานาฏดุริยางคศิลป์การแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมด้านนาฏดุริยางคศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์พื้นบ้านให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและเผยแพร่ผลงานของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่โดยนักแสดงทั้งหมดเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยค่ะ
โดยการแสดงหนังใหญ่การรำอวยพรการแสดงศิลปะพื้นบ้านสี่ภาคและการแสดงโขนซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมวันละ สอง รอบนะครับเวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบสามนาฬิกาโดยติดต่อจองตั๋วเข้าชมได้นะครับที่โรงละครวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่หรือทางโทรศัพท์หมายเลขครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สาม สอง สาม เก้า หก ครับสิบเอ็ด ชุด สอง ชั่วโมงบัตร หนึ่งร้อย บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ประชาชนทั่วไป สองร้อย บาทคือคุ้มมาก
ค่ะคุ้มมากๆ